คนที่เจอปัญหา Mid life crisis ครับถ้าเกิดพี่พลอยพูดใส่แบบในกล้องได้อะพี่พลอยจะแบบพูดเตือนสติเขายังไงดีครับ
สิ่งที่พี่เลือกทำก่อนเลยอะถามก่อนเราลงมือทำอะไรอย่างจริงจังหรือยังอืมการที่จะหาตัวเองเจออะมันไม่ใช่อยู่ดีเจอไง พี่เองกว่าจะเจอว่าโอเค เราทำสิ่งนี้แล้วมันสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ ฉะนั้นฉันจะทำสิ่งนี้พี่ต้องทำซ้ำๆมาไม่รู้กี่รอบ และต้องเจอความล้มเหลว ไม่รู้กี่รอบเลยเออถามว่ามีวันที่เหนื่อยไหมเหนื่อย ท้อไหมก็ท้อแหละ พี่โชคดีที่พี่ได้ฟังคนที่เขาเก่งๆอ่ะ อันนี้ต้องขอบคุณโลกโซเชียลนะ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งให้เราเลือกฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็เก่งแล้วเราก็ชอบ mindset ของเขา ฟังทุกวันเลยน้องเพื่อน แต่ฟังแล้วคุณเอามาปรับใช้กับตัวเองยังไงต่อ พี่เคยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะแคร์คนที่เขาไม่ได้แคร์พี่อ่าคือหมายความว่าไปแคร์คนที่เขามีพลังงานลบอะแล้วกลายเป็นว่าเราทุกข์อืมแต่พี่ได้ฟังคนที่เขาเก่งๆ แล้วเขามี mindset มีพลังบวกให้กับพี่อะพี่เปลี่ยน mindset ตัวเองได้จากการที่รับฟัง เพียงแค่รับฟังคนคนนี้ผ่านโซเชียลไม่ได้เคยเจอตัวจริง แต่พี่แบบกลับรู้สึกชื่นชอบเขามากอะแต่ไอคนที่เจอทุกวันอะไม่เคยจะรู้สึกชอบได้ขนาดนี้อะมันมันก็เป็นอะไรที่ Amazing มากเหมือนกัน ดังนั้นในยุคนี้เราอยู่กับโทรศัพท์เยอะมากเลยน้องเพื่อน และไอสิ่งที่เราเสพมันส่งผลกับชีวิตเรา ดังนั้นเลือกสิ่งที่จะมาแสดงในฟีดของตัวเองด้วยค่ะ ถ้าคุณไปเสพแต่ข่าวลบๆเออข่าวดราม่าข่าวคนทะเลาะกันเออใครเลิกกับใครใครนู่นนี่อ่ะฟีดคุณมีแต่เรื่องอย่างเงี้ยชีวิตคุณก็จะมีแต่อะไรลบๆไงคนที่เขามี mindset ดีๆอ่าแนะนำเทคนิคอะไรที่มันเป็นพลังบวกให้เราอะฟีดเราอะจะกลายเป็นฟีดที่มีคุณภาพ มันอยู่ที่เราแล้วแหละว่าอยากให้ฟีดมีคุณภาพหรือว่าฟีดเป็นขยะล่ะ
จริงๆ คือเราอย่าเราอย่าขี้เกียจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง